สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มหกนะครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้รางวัลรัฐบาลดิจิทัล เทศบาลเมืองแสนสุข จังหวัดชลบุรี เมืองแสนสุขชลบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบเทศบาล ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ครอบคลุมพื้นที่ สาม ตำบล
ภารกิจความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองแสนสุข หนึ่ง รักษาความสงบความเรียบร้อยของประชาชน สอง ให้มีการบำรุงทางบกและทางน้ำ สาม รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะ รวมทั้งยังกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล สี่ ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ ห้า บำรุงศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น
รางวัลที่ได้รับ Digital Government Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลประจำท้องถิ่นดิจิทัล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร การจัดบริการสุขภาพผู้สูงอายุด้วยสมาร์ทเทคโนโลยี เป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาดำเนินการกับผู้สูงอายุ ระบบการทำงานคือผู้สูงอายุจะสวมใส่อุปกรณ์อัจฉริยะ ซึ่งอาจเป็นกำไลข้อมือหรือสร้อยคอ ที่ทำหน้าที่รับส่งสัญญาณบลูทูธ สอดส่องการเคลื่อนไหว และแจ้งเตือนฉุกเฉินมายังผู้ดูแลระบบได้ ทั้งจากระบบตรวจจับกิจกรรมที่ผิดปกติ เช่น การลื่นล้ม หรือการกดปุ่มฉุกเฉิน ข้อเสนอในการพัฒนาสำนักงานภาครัฐ หนึ่ง จัดตั้งระบบบริการที่เพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน ทั้งบนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก สอง มุ่งส่งเสริมปรับโครงสร้างองค์กร ให้ส่วนราชการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น การจัดทำข้อมูลให้อยู่ในระบบแบบดิจิทัล การกำกับดูแลข้อมูล เป็นต้น สาม ส่งเสริมให้ภาครัฐอื่น ๆ มีการคิดค้นและพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ ๆ แอปพลิเคชันแสนสุข Smart Living สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ครับ วิธีการใช้แอปแสนสุข Smart Living นะครับ พอกดเข้ามาในแอปนะครับ ในส่วนของหน้าแรกเราก็จะเจอในส่วนของหมวดหมู่ของแอปพลิเคชันครับ สอง กดเข้าไปในการลงทะเบียน อ่านเงื่อนไข แล้วก็กดยอมรับในเงื่อนไข สาม ลงทะเบียนเข้าใช้งาน แล้วกรอกข้อมูลในส่วนของชื่อ นามสกุล เบอร์โทร โทรศัพท์ และอีเมลให้เรียบร้อย สี่ กดไปที่ข้อมูลการท่องเที่ยว แอปพลิเคชันจะบอกสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหาร ที่พัก และเทศกาล และแผนที่การท่องเที่ยว ห้า ถ้าเกิดปัญหาต่างๆ ทางแอปพลิเคชันมีนโยบายบริการสายด่วน สามารถร้องทุกข์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก ให้ข้อมูลกับผู้สูงอายุเกี่ยวกับด้านสุขภาพ เป็นต้น